นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะคาสเหตุปิกะระยะปาปันติ เจริญสุขเจริญพร ท่านศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ แสดงเรื่อง ไม่ควรทำบาปเพราะเห็นแก่กิน ทำเมตตา อาตมา อยู่ที่ผาสุกมาอยู่ใหม่ๆ เห็นสัตว์ บนเขา ลงมากินน้ำ เป็นประจำ เช้า เที่ยง ตอนเย็น มีกระต่าย อยู่สองตัว วิ่งผ่านไปผ่านมา เวลาโยมนิมนต์ ไปสวดพระธรรม ขากลับเห็นกระต่าย อยู่หลายครั้ง มีตะกวด กระรอกกระแต นกไก่แจ้นกยูง บางครั้งนกยูงจับอยู่บนต้นไม้ ตากแดด ไส้ขน เดินให้หมาเห่าหลายครั้ง อาตมา นั่งพูดกับพระที่มาใหม่ นกยูงเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ไปไหน พูดประมาณ ได้อาทิตย์ มากินน้ำแสดงว่ายังอยู่ อยากจะให้ อนุรักษ์ ให้ลูกให้หลานดู อย่าไปเบียดเบียนเขา อยากจะให้หมู่บ้าน เมื่อเห็นคนขึ้นเขา เป็นนายพรานหรือจะถือข่ายถือบ่วงอะไรก็ตาม ผู้ที่มีหน้าที่อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย จงบอกจงประกาศกันทุกๆบ้าน จึงได้กล่าวมาในทางเทศเพื่อจะให้ญาติโยมทุกคนมีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาต่อสัตว์บ้าง อย่าไปเบียดเบียนเขากิน กินด้วยธรรมดาธรรมดาของคน จะต้องกินกินให้ถูกอย่าไปกินวิธีที่เบียดเบียนมันจะเป็นโทษมันจะเป็นบาปเป็นกรรมไปกินเขามาโดยที่ไม่ถูกต้องคือไม่ถูกต้องทางเมตตานั่นแหละไม่ใช่อะไร ไปเบียดไปเบียนเขามากิน ขอฝากให้บรรดาญาติโยมไว้คือเขานิยมชมชอบคือเขาสรรเสริญว่าปากเป็นเอกแล้วความจริงมิใช่จะเอกแต่พูดกินก็เอกเหมือนกัน ไม่กินเป็นตาย อย่างที่เรียกกันว่าโมโหหิว จะพูดจะทำหรือจะคิดอะไร ดูผิดไปทั้งนั้น ฉะนั้น ความหิวจึงเป็นภัยแก่ชีวิตและงานอย่างสำคัญ สมด้วยพุทธภาษิต ในธรรมบทขุททกนิกายว่า ชิคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเป็นความจริงที่สุด ในบรรดาเสมอด้วยความหิวไม่มี เพราะโรคต่างๆจะร้ายแรงอย่างยิ่ง ไม่เป็นทุกคน แต่โรคหิวเป็นทุกคน เป็นทุกวัน ทั้งรักษาให้หายขาดไม่ได้ อาหารก็คือยารักษาโรคหิว ดังนั้น ทุกคน จึงสะสมอาหารไว้ แก้โรคหิวคนละมากมาก หม้อ ถ้วยโถโอจานเป็นแถวแถว ล้วนแต่เป็นหม้อ ความหิวเป็นโรคสำคัญเพียงใด ที่ความหิวระงับได้ง่าย เคยแก้กันมาแล้วด้วยการหิว กินแล้วก็หายหิวเป็นสุขถ้ากินแก้หิวหรือกินเพื่อเป็นอยู่แต่ถ้าจะกินเล่นสนุกสนุก หรือจะกินสิ่งที่เกิน ที่ควรจะกินอย่างนี้ลำบากเพราะกินยากยากตั้งแต่เริ่มจะคิดกินแล้วผู้มุ่งจะกินย่อมไม่กินเพราะหิวแต่มุ่งจะกินเพราะความอยากคือตัณหา ถ้าจะกิน แก้ความอยากเช่นนี้แล้วเป็นแก้ไม่หาย ดังนั้น การกินด้วยอำนาจความอยาก นำให้จ่ายเกินควรแก่กำลังทรัพย์ที่หาได้ นำให้ทุ่มเทกำลังกายกำลังความคิดไม่เห็นแก่ความลำบากมุ่งแต่จะให้ได้มาจ่ายสมความอยาก นำให้ทะเยอทะยานอยาก เพื่อให้ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่รู้จักหยุดและนำให้ทุจริตผิดศีลธรรมในเมื่อไม่ได้สมประสงค์ เสียความเป็นมนุษย์ที่ดีสิ้นความดีความนับถือหมดความไว้วางใจของคนทั่วไป ที่สุดก็สิ้นชื่อเพราะเหตุแห่งการกินกินด้วยอำนาจความอยากอย่างนี้ผู้ปรารถนาความสุข ความสวัสดี เมื่ออย่างทราบถึงโทษของการกิน เพราะเหตุแห่งความอยากเช่นนี้แล้ว พึงเว้นการกิน เช่นนั้นเสียเพราะกินอย่างนั้นเป็นโทษ นำให้ทำความผิดจงพยายามทำดี กินดีคือทำและกินให้ควรแก่กัน อย่างที่ท่านสอนว่า อุตส่าห์ทำมาหากินคือจงพยายามทำงานที่ปราศจากโทษให้ได้มาโดยบริสุทธิ์จะได้จ่ายบริโภคระงับความหิวกระหายหรือระงับโรคในร่างกาย ให้ได้ เลือดเลี้ยงกายบริสุทธิ์ ต่อนนั้น ก็จะได้บุตรสืบสายโลหิตอันดีดำรงวงศกุลต่อไป แท้จริง การเห็นแก่กิน นำให้ลืมนึกถึงศีลธรรมให้ประพฤติชั่วตามใจตัวเห็นแต่จะได้เท่านั้น ทรัพย์ที่ได้มาจากงานเช่นนั้นไม่บริสุทธิ์เลือดในร่างกายที่ได้จากอาหารไม่บริสุทธิ์ เป็นเลือดไม่ดี ทั้งยังเป็นโทษถึงบุตรธิดาผู้สืบสายโลหิตด้วย อย่าให้การกิน เป็นเหตุทำความชั่ว ทำลายเกียรติยศของตัวและตระกูลสมดังนิพนธ์ภาษิตที่ตั้งไว้ข้างต้นว่า นะคาสเหตุปิ กะไรยะปาปัง ความว่าไม่ควรทำบาปเห็นแก่กิน ดังที่ ไม่ประพฤติฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เอาชีวิตเขามาเป็นชีวิตของเรา เพื่อเอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิตจิตใจ มารวมไว้ในร่างกาย โดยที่สัตว์เหล่านั้นไม่รู้อะไรเสียเลย แรกแรกสัตว์อยู่ในป่า เราพากันอนุรักษ์ ต่อต่อไป สัตว์ป่าก็จะอนุรักษ์เรา คือเราจะมีคนมาท่องเที่ยว มาดูสัตว์ป่าที่เราอนุรักษ์ เราก็จะเก็บเงินจากผู้ท่องเที่ยว มาดูสัตว์ที่เราอนุรักษ์เอาไว้ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า คืออาศัยกันและกัน อยู่ด้วยความมีเมตตาต่อกันและกัน อย่าเบียดเบียนกัน อย่าทำร้ายกัน อยู่กันแบบมีเมตตา เหมือนดังเรื่องสุวรรณสาม ไปทางไหนมาทางไหน มีแต่สัตว์ช่วยเหลือ แต่ก็ยังมีคนใจบาป หยาบช้า เห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ ยิงไป ถูกสุวรรณสามสลบลง ก็เพราะว่าสุวรรณสามเป็นผู้มีกตัญญูต่อบิดามารดา จึงได้ฟื้นคืนมา ผู้ที่ทำกรรมชั่ว จงกลับกายกลับใจ ประพฤติแต่สิ่งดีๆ ถ้าทำชั่วแล้ว ก็จะไม่มีอะไรให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลนดู เหลือแต่แผ่นดิน เหมือนกับคนหัวล้าน ไม้ก็ตัด สัตว์ก็ฆ่า ต่อไปก็จะไม่มีอะไร ได้เป็นสมบัติของหมู่บ้านของเรา ต่อไป ลูกหลานเหลน จะเห็นแต่ในรูปเท่านั้น เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เนื่องจากบรรพบุรุษ ที่จะบอกลูกบอกหลาน บอกเหลน ว่าจง อนุรักษ์ ก็จะเป็นบุญ คนทำดีเป็นบุญทั้งนั้นต่อสรรพสิ่งทั้งหลาย ดังที่โยมได้พึ่งพาอาศัย อยู่ในบริเวณนี้ไม่ว่าจะป่า ไม่ว่าจะสัตว์ไม่ว่าจะแหล่งน้ำ ลำธาร ที่อุดมสมบูรณ์ก็เพราะปู่ย่าตายายได้เอาไว้ให้ รุ่นหลังๆนี้เพื่อมีอยู่มีกิน มีความสุข คนอื่นคนไกลมาเห็นจะสรรเสริญเยินยอ ว่าเรา อนุรักษ์ ไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ สัตว์ป่าหนองน้ำ ลำธาร สัตว์ที่ได้อาศัย ครั้งก่อนก่อนมา ก็ยังมีอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครอยากจะมาดู ก็มาดูที่วัด ของเรา นี่อาตมาคิดว่าไม่ถึงร้อยปี ถ้าเราอนุรักษ์ คนจะมากันที่นี่ถ้าเรารักษาพันธุ์ไม้ แล้วก็รักษาพันธุ์สัตว์ป่า ก็จะดีกว่า ทำให้จิตใจสบาย แต่ตามหลักจริงๆแล้ว ความดีความชอบมันก็อยู่ที่ตัวของเรา พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ตัวของเรา ท่านให้ปฏิบัติบูชา ท่านไม่ได้ให้บูชาด้วยอามิสนั้น ทำให้บัง เข้าไม่ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าปฏิบัติบูชานั้นเข้าถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แท้จริงถ้าปฏิบัติ ก็จะเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ผู้ใดเห็น ธรรม ผู้นั้นเห็นเราเป็นตัวอย่างที่ดี เรามีโอกาส เราโชคดี มีภูเขาลูกใหญ่ ภูเขาก็ชื่อเป็นสิริมงคลเสียด้วย คือเขาผาสุก ญาติโยมแถวนี้ก็มีจังหวัดเดียวก็ว่าได้ ไม่มีที่ไหนที่ชื่อว่าเขาผาสุก มีแต่อำเภอสอยดาว ในฐานะที่เรา นอนกอดภูเขาผาสุก ก็จงอนุรักษ์ ไม่ว่าเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อย สัตว์ใหญ่ เมื่อก่อนเขามาเล่าให้อาตมาฟังว่า กวางตัวนี้รู้มาก เขาไล่ยิง มันก็วิ่งเข้ามาในบ้าน มาให้คนช่วย แต่คนกลับไม่ช่วย หาปืนผาหน้าไม้ มาซ้ำเติมมัน ไม่ถูกไม่ต้อง ในฐานะ เราถือพระพุทธศาสนา ท่านสอนให้มีเมตตา แต่กลับไม่มีเมตตา เขาเรียกว่าถือศาสนา ไว้แต่ในสัมมโนครัว แต่ในจิตในใจหามีไม่ ดังนั้นที่พูดมาอยากให้บ้านเราทุกคนทำความดี มีเมตตา เพราะโยมก็มีลูก มีหลาน มีเหลน ตัวเราถ้ามีโอกาสทำความดีแล้ว แล้วไม่ทำความดี ลูกหลานเหลนโหลนจะทำความดีได้อย่างไร อย่าไปคิดสั้นๆว่า ตายแล้วก็แล้วกันไป คิดอย่างนี้ไม่ถูก จะต้องเอาอย่างพระพุทธเจ้า ท่านสอนเวไนยสัตว์ เพื่อให้ละชั่วประพฤติดี แล้วทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ เราเกิดมาเป็นลูกตถาคต สมควรจะศึกษาเอาเยี่ยงเอาอย่าง การที่เราศึกษา เราก็ได้เปรียบ คนหลายๆคนที่ไม่ศึกษา โดยเฉพาะ ผู้ที่มีหน้าที่ได้บอกได้กล่าว หรือผู้ที่มีหน้าที่ดูแล เป็นพ่อใหญ่ เป็นแม่ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ช่วย เป็นตาปู่บ้าน นี่สมควรจะบอกลูกบอกหลาน ไอ้ลูกหลานคนไหนมันดื้อ ก็พยายามบอกบ่อยๆ พระสอนบ่อยๆก็ฟังพระบ้าง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วย สอนบ่อยๆบอกบ่อยๆ ดื้อ ก็ได้รับทุกข์เอง ถ้าเราทำความดี บอกเรื่องดี แล้วไม่ทำ ก็จะมีความกระวนกระวาย บ้านนี้ไม่เป็นที่น่าอยู่ ก็ต้องไปอยู่บ้านอื่น บ้านนี้มีแต่คนดีๆ อยู่แล้วดีมีความสุข ไม่ว่าเป็นผู้นำทางวัด เป็นผู้นำทางบ้าน ประกาศอยู่บ่อยๆ พูดอยู่บ่อยๆ เห็นคนไหนไม่เข้าท่าเข้าทาง ก็เรียกมาพูดกันหน่อย ไม่ว่าทางพระ ทางญาติโยมหรือหมู่บ้านอื่นก็ตาม อย่าให้เขามาทำความมิดีมิร้ายให้แก่บ้านเรา บ้านเราก็จะเป็นบ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง นอนก็สุข เดินก็สุข นั่งก็สุข หงายก็สุข คว่ำก็สุข ไปทางไหนสุขทางนั้น มองดูดินก็สุข มองดูฟ้าก็สุข มองดูลำไยก็สุข มองดูต้นยางก็สุข อันนี้เป็นหน้าที่ของเราในบ้านผาสุกนี้ จะสุขหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สุขทั้งภายนอก สุขทั้งภายใน ขอฝากไว้ให้บรรดาผู้ที่มีหน้าที่ช่วยกันอนุรักษ์ดูแล ถ้าเราทำดีแล้ว บ้านอื่นก็จะเกรงใจ ในฐานะที่เรา อยู่ที่นี้ ถ้าเราทำดีกันทุกคน หวังได้ว่าคนอื่นก็จะมาดูเรา หรือว่าเรามีงานดีๆ อนุรักษ์อย่างไร เขาก็ต้องมาดูแล ว่าทำอย่างไร ถึงได้มี สัตว์ป่ามากมายอย่างนี้ เขาก็จะเอาไป เล่าลือบอกต่อต่อกันไป อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องร่วมแรงร่วมใจกัน เรียกว่ามีวัดมีบ้านมีนักเรียน รวมกัน ขอให้บรรดาผู้ที่สนใจ ในการทำความดีทั้งหลาย ความดีนี้จะไปทางไหนมาทางไหน ก็จะเจริญรุ่งเรือง เพราะคนเรา อยู่ด้วยความดี ถ้าคนไม่ดีแล้ว เขาก็แบ่งแยกให้ไปอยู่ต่างหาก คือไม่ให้อยู่รวมกันกับคนดี จะสังเกตได้ง่ายง่าย คนไม่ดีก็ต้องไปอยู่สถานที่กักกันเอาไว้ ถ้าอยู่กับคนดี ทำให้คนดีเดือดร้อน ดังนั้นทุกคนถ้าอยากจะอิสระเสรี คือหมั่นประพฤติความดีเอาไว้ ความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือตกน้ำก็ไม่ไหลไปทาง อบายมุขเช่นดื่มน้ำเมา เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการละเล่น เล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตร เกียจคร้านทำการงาน ตกไฟไม่ไหม้ก็คือ ไม่สูบบุหรี่ ไม่สูบยาบ้า ไม่สูบฟีน ไม่สูบเฮโรอีน ไม่สูบกัญชา อันนี้เรียกว่าไฟไหม้ไม่ได้ เป็นคนที่รู้ทันกิเลส รู้ทันความอยาก เมื่อมันอยากขึ้นมาแล้ว ก็ห้ามจิตห้ามใจไว้ได้ เพราะเราต้องมี สุขภาพดี สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี ดีทั้งนอกทั้งใน แล้วใครๆก็อยากจะเอาเป็นสามี เป็นภรรยา เพราะว่าดีนี้มันอยู่ข้างใน มองไม่ค่อยจะเห็นเท่าไร เพราะมันอยู่ข้างใน แต่คนคนนั้น ได้ร่วมกิน ร่วมนอน ร่วมปรึกษาหารือ ร่วมพูดร่วมคุย ร่วมการร่วมงานก็จะรู้ว่าดีออกมาข้างนอกแล้ว คนนี้เป็นคนดี เป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนบริสุทธิ์ ไม่คดโกง ใครก็อยากจะได้ คนตรงใครก็อยากจะได้ เหมือนไม้ตรงจะทำอะไรก็ได้ จะทำเสาก็ได้ จะทำแปลานก็ได้ จะทำรอดก็ได้ ทำได้ทั้งนั้น แต่ถ้าไม้คดแล้ว มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าที่ควร จะวางกับใครก็ไม่ได้ เพราะมันคดมันงออยู่ มันเข้าเขาไม่ค่อยได้ ไม้ดังนี้ ส่วนมากก็จะเอาทำฐาน ตัดท่อนเล็กท่อนน้อย เผาใช้ประโยชน์ในการหุงต้ม เป็นเชื้อไฟได้ คนคดนี่จะเป็นเชื้อไฟ เผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะหุงหาอาหารถ้าเผลอๆ มันก็ไหม้เรือนเรา เพราะต้นมันคด ปลายมันก็คด กลางมันก็คด ดังนั้นอาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามา ในเรื่องไม่ควรทำบาป เพราะเห็นแก่กิน เอาและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนา ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้